มือถือซัมซุงของเพื่อนๆมันมีปัญหาหรือความผิดปกติอะไรที่เราไม่รู้อยู่หรือเปล่า มาตรวจสอบกันครับ
ให้เราหาแอป Member ที่อยู่ในเครื่องครับ นี่ครับแอปรูปร่างลักษณะนี้นะครับ Member ครับกดเข้าไปเลย แล้วด้านล่างขวาสุดครับนี่ครับจะมีแถบที่ชื่อว่าความช่วยเหลือให้กดไปเลย จะมีหัวข้อการวิเคราะห์โทรศัพท์ครับข้างบนนี้ให้กดคำว่าเริ่มต้นได้เลยครับ มันก็จะเริ่มการวิเคราะห์โทรศัพท์เราในทุกฟังก์ชันแล้ว เราก็รอแล้วก็ทำตามขั้นตอนไป ก็จะมีให้เราทดสอบมากมายครับ เมื่อทดสอบเสร็จครับ อันไหนที่มีปัญหามันจะขึ้นโชว์มาเป็นสีส้มๆแบบนี้ครับ ของผมเนี่ยการสั่นมีปัญหาจริงๆมันปกตินะครับ แต่ผมกดว่ามันมีปัญหาเพื่อโชว์ให้ดูว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยมันจะขึ้นโชว์แบบนี้ หรือจะใช้อีกวิธีครับดั้งเดิมเลยนี่ให้กดดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์แล้วก็ดอกจันสี่เหลี่ยมครับ อันนี้ก็จะขึ้นมาทดสอบให้อีกรูปแบบหนึ่งครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ ลองทำกันดูครับ เผื่อเครื่องใครมีปัญหาแล้วยังอยู่ในประกัน จะได้เอาไปเคลมได้อ่ะลองดูครับ ถ้าชอบทริคดีๆแบบนี้กดถูกใจกดติดตาม เจอกันครับ